หน่อยเดี๋ยวหน่อย
ก็ออกมาแล้ว
สวัสดีจ้า
มากินข้าวเด้อพี่น้องลูกหลานทางไหน ไก่ไก่มากินข้าว
เล่มสีส้มอยู่เทิงโต๊ะเฮ็ดงานน่ะ เอาสิมาชุดเฮือน จ้า อันมันเขาสิแล้วจักโมงแล้ว เออ มัดเอามาให้หน้าเด้อ
เอาหนึ่งปลา
หนึ่งปลาส้มติ
บ้านมาจะมือกวนนี่ มา อยากไป
ได้ครัวใหม่แล้วคือดีแท้วะสะอาดเลยว่านี่หมองนี้บ่รก
สะอาดกว้างขึ้น
แต่ว่าหม้องนี้สิมุงเฮ็ดเป็นห้องเก็บของอยู่นี่ แอ้มมุงไปสุดเลย ใส่หังลิ้นน่ะ เฮ็ดเป็นห้องเก็บของ
เอ็นหน่อยเจ๊
เขาว่า
เซาแล้ว
เออพี่น้องกินข้าว
บ้านบักนายอยู่
แซ่บบ่น่ะ
มกไข่ปลา
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ขันเขาก็บ่มีเพียง
ยกรถ
ขันจะไปเขาไปกินน้ำกันหรอกโควิด
ยามเว้นไม่ใช่เถ่ามาอยู่ปี มาสารวิงใจวิง วิงอยู่ไส
วิ่งกัน สารขาตะโกน
เอาจอปันคอก
เอาตะกอนย่ำนั่นน่ะ มันสิแล้วบ่
อยู่หน้ามันมีอยู่มันไหม เห็นไปเราวิ่งกันไม่ใช่ใส่
เอาไปส่งเพิ่นไปละวิ่งเพิ่น
เห็นแล้ว เอาไปส่ง เอาไปส่งแล้ว
วิ่งไม่ใจ
บ่ได้บายมันจะเทือมันอยู่นี่ มันวิ่งอยู่หน้าวิ่งเข้าเลยเหรอ
ไปจกเอาเขา บ่รู้ไปจกไว้
เอาแล้วอิ่มแล้ว
พอแล้วกินพอดีมันนี่
บ่ได้ไลฟ์เพจนี้เทื่อ
ใจวิ่งไม่ไง ใจวิ่งไม่ไงอันซัน
มันไปใส่หู
บ่ได้ใส่หูติ
บ่ใส่อยู่เลย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง สะอาดเลยว่านี่หม้องนี้บ่รก เออ
สามวิ่งสามวิ่ง
เออสานหวิงว่าซั่นคือเฮ็ดดีแท้
แม่ใหญ่แล้วยังเห็นหุงอยู่เด้
เนาะไม่เรียน
กดส่งดาวกดสนับสนุนเพจให้ยายสวยแม่แตนแหน่เด้อครับ เพจแม่รักซ้ำเพจแม่รัดล่ะ
ตอนนั้นจ้า
ตานั่นดอกตาน้อยตาใหญ่ตา
จับไส้เขามาเฝ้ายายทวด
ใช่ไม่นอนเป่าย่าย
ได้กินเหรอได้
เดี๋ยวนะ กินข้าวไปบักซ้ายอ่ะ
มองเขาบอก ได้ จะเดี๋ยวใครไป
เนี่ยกิน
เดี๋ยวกินมาเป็น
จะไปเหยียบโทรศัพท์พ่อได้นั่นมา
พี่
มาพี่
พี่พี่พี่
เห็นหมูปิ้ง คนกับหมากินน้ำกันเลย
อันนี้ถูกแล้ว
สารวิ่งไปสอนบ่
นี่
ไม่เปิด
บ่ใส่หูติ
มันบ่ดัง
ก็ดังกันมาหาอยากเขามาหามัน
อืม
มันเฮ็ด อันใส่ชานั่นก็จักว่าไปเฮ็ดจกเสียใจ
มาทาน
แม่รัดได้หยังกินเลี้ยงเด็กน้อยมื้อนี้
คือเจ้านี่เฮ็ดข้าวต้มจ้ะตอนเที่ยงเวลาว่าสิผัดแตงตำน้ำพริกกะปิค่ะ
อืม
มันกินเขา
แม่มาแล้ว
เอาแม่แตนมาแล้ว กินไป
ผัดแตงตำน้ำพริกกะปิ เจ้านี่เฮ็ดข้าวต้ม
ไปใส่มาแม่แตน
มันบ่ดังเกิน มาหาปัจจัยตาจ้า
มาแต่ย่านมากิน ไม่กินต้มมาแล้ว ไปผมกินก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวกินก๋วยเตี๋ยว
ไผก่อน พี่เกมาบ่
เอ้าไปบ้านเจ้าเห็นเล่าอยู่แม่เจ้าบอก
โอ้พี่เอพี่เอเบิ่นพี่เก สารแหหรือสารสวิงสารสวิงครับ
ละ ถ้าเป็นกูเน็ตออกเด้อ งานพากันเฮ็ดเรื่องกูออกความอัน
เน็ตเน็ต
เน็ต
เป็นเน็ต
คุณเจ้าพีบ่เล่นั่นไหม ช่วงมูมาเอา
เดี๋ยวบอกต่อยก็ได้
เข้าไปละเธอ
มันก็สิ
มา
หมาน้องโชคหมาน้องโชคอยู่น้ำคู่ต่อยครับ
บ่ออกจากของเกีย
หมาโชคมันนั่นแลน คันปล่อยนี่แลนอย่างเดียว แต่บักซ้ายมัน อยู่ลักษณะนี้
ทั้งมันสีบ่เป็นหมองการน้ำเนี่ย <laughs>
ปล่อยเป็นเวลา ยายกินข้าวหลายๆเด้อสิได้แข็งแรง
กินหลายอยู่แต่ว่ากินหยังก็ซุยปิ๊กคนไหนก็ซุยปิ๊ก
ผู้ใดมีดาวส่งดาวให้แม่แตนเลยนะครับ
เอามาปลูกแต่ว่าแซ่บ
เอาติเอามันแก่แล้วติ
นี่มันสุกเลยนี่กิน
เอา
ที่เมืองเจ้าแซ่บอีหลีสมๆ
เอา
ออกสม
มันเป็นใจสีชมพู
คือสิหน่วยน้อยฮะ
เอาบ่ได้อันนี้เด้บ่ได้บำรุงบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้อันนี้
สีดา
สีดา
น้อยนั่นนะ
ๆลกก็ยัง ตอนนี้มันเป็น
ต้นนี้ไม่ยังเหมือน
มันที่ดาสมัยเก่า
ต้องหอม ดาก็เยอะพันมากมันบ่หอม
แต่กี่ต้นอยู่ในบ้านเฮียนแม่ยายเฒ่านิ่มเนาะผู้ใดมากก็ขึ้นผู้ใดมากก็ขึ้น
มันจะได้หมูปิ้ง
เมื่อแล้วบักลาหาไม่แล้วลูกว่าแล้ว
บ้านคือหลายเขามันบอก
ถ้าคนกินไม่ใหญ่ว่า เปิดวงบ่มีครับผม เปิดวงบ่มีแอนครับเพิ่นติดงานก่อน เปิดวงก็มีใจแต่ใจเกินร้อย เต็มวงครับ ยายสวยเก่งเนาะขยัน
ตา
ยายสวยคนขยันตาแล้วดีในหูบ่ดีอยู่แต่ว่าตาดี
มันยังยังหูบ่ดี แน่นเหนียว
วันนี้แม่รัฐทำอะไร แม่รัฐเฮ็ดหยังมื้อนี้
บ้านแตงค่ะ
เฮ็ดแตงค่ะพักตอนเที่ยงค่ะ ล้างแตงเลย เจ้าที่ต้มข้าวต้ม
หุงเขา
หุงแล้วหุงแล้ว
น่ะต้องหาพัดลม
พอลมอวยไปทางไหนมันก็แล่นไปทางนั้น
เออ หมาจั่งใดมารู้จักสบายแท้
ไม่ว่าหาเบิ่งเสียงให้ว่าซั่นตัว
บ่อันแก่ดอกมื้อเช้าข้อยก็เข้าไป
ก็บอกกินเมื่อ
แก่ก็บ่ทันแม่งอันนั้นดอก แม่งหยังเรียนนำปลา
แม่งกะลอกแม่ง
ก็
กระรอก
กะลอก
เต็มอยู่ มันห้องเป็นตาย้านนี่
ตาดีแท้
ว่าอย่างของพวก
เออเอาเฮ็ดเบิ่งกันน่ะเฮ็ดโชว์เบิ่งกันน่ะสานจั่งใด
จังว่าแม่รัดว่าเดือนหนึงแล้วบ่ว่าซั่นดอก <laughs> หัวดิบัดนี้
หาปลาขอนมือ ไปก็สิไปเอาของเพิ่นมาซั่นดอก เอามาแล้วเพิ่นก็ถามหา ซั่นแล้ว
น้องใหม่ไปสับมาแล้วเด้อพี่น้อง สับน้องใหม่มาถุงปุ๋ยหนึงแล้วมื้อเช้า
คือบ่ไปถ่ายคลิป
บ่มีผู้ไทยตัวเจ้าบ่อยู่
น้ำไหลเลย
ไหลเลยเพียงฟังหรอแม่คือฮอดอันเงาไผ่หรอแม่โก้
นั่งว่าง
แต่ว่าปลาดุกมีแต่พี่เด้อ
ว่ากันไงกัน จอดจำมาก่อนวัน
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเอาไป
คันไปซิดปลานี่มันสิบ่กินสิซิดแต่ปลาดุกเด้อ
เห็น เอาเดี๋ยวไม่คิดเอาอะไรหรอก
บ่ย่านปลาอื่น
ไม่กินไม่ดูเลย
มื้อเช้านี่เห็น3-4ตัวลอยมา
มันก็มานั่งที่เราอยู่มั่ง
มามือก็บ่เห็นจักตัว
เพราะตอนนั้นมันก็ถอดก็ถึง
ปลาขาวเต้นไปเห็น
มื้อนี้หัวหน้าเพิ่นบ่ได้ไปไสเพิ่นก็เลยได้มานั่งอยู่นำแม่รัดมานั่งอยู่นำยาย นั่งอยู่กับแม่แตน
เที่ยงบ่ายไป
บ่ายก็ไปแล้วมื้อนี้ไปงานมื้อนี้อยู่อุดร
ไปงานอุดรจ้าบ่ได้อยู่ดอกเรา
จังว่าไปเฮ็ดแต่งานพักวักพักวัก ไปแต่น้ำรถน้ำลาก็คิดนำอยู่ผู้อยู่บ้านก็ได้ บ่ได้พักผ่อนจักเที่ย
เฮ็ดเฮียนไว้ผู้หนึงเลยนะ ไปอยู่ แต่มันโฮมๆกันแล้วอยู่นำพ่อปีเพิ่น
อืม
โฮมเมืองมืออยู่โฮมเข้ากันหลายๆปีท่านได้พ่อปีโฮมเฮียนของ จะไปก็ไป
ป๊าดสายตายายดีคักว่าซั่น <laughs> ตายายสวยดี
เอาเหมือนซ้ำแม่นี่เพิ่นว่าในนี้ ลูกเพียงตาลูกบังตาได้ไหม คันซ้ำนั่นน่ะยิดแล้ว แม่เขาสวนมาบอกว่า
เนี่ยครับกับข้าวเด็กแม่รัฐก็ทำไว้ตรงนี้เลย กับข้าวน้องๆก็ตื่นบ่พร้อมกันก็มากิน เสียหญ้าออกแน่เด้อบักนาวอ่ะ หดน้ำเอามันแน่
ต้นริมฝุ่นหน่วยโดกโดกได้น่ะหน่วยบักใหญ่ทอกำปั้นนี่
เออ โอเคไปแล้วไปนั่งเฮ็ดไรคิวงานก่อน
จ้า
อ่านก่อนล่ำก่อน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่แตนแน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะแม่
ยาย
จ้า